เป็นเรื่องแล้วอาจารย์ปานเทพให้การบ้านหลังพบยอดเงินปริศนาโอนเข้าบัญชีแตงโม 27 ครั้ง เรียกได้ว่ามีเรื่องราวน่าสงสัยออกมาเรื่อยๆสำหรับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ล่าสุดด้านอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความให้การบ้านของสัปดาห์นี้ผ่านเฟซบุ๊กปานเทพ พัวพงษ์พันธ์โดยเผยภาพข้อความทางการเงินของ K-Bank ของโทรศัพท์แตงโมที่มีการโอนเงินเข้าบัญชีแตงโมถึง 27 ครั้ง พร้อมเขียนข้อความว่าการบ้านสัปดาห์นี้ปริศนาโอนเศษเงินเข้า 27 ครั้ง เงินตัดบัญชีรายเดือนอัตโนมัติของแตงโมใน K-Bank น่าจะเป็นเรื่องปกติ แต่เงินโอนเศษเงินเข้าบัญชีแตงโม 27 ครั้ง หลังการหายไปของแตงโม เหมือนเป็นการทดสอบระบบอะไรสักอย่างหรือไม่ ขอเชิญระดมสมองผู้รู้จากทุกท่านมาช่วยกันวิเคราะห์ หาคำตอบท้ายโพสต์นี้กันด้วยครับ ขอบคุณ New NTH ค่ะ